โอ้ย ทำไมท่านยิ้มให้เราดีเหลือเกินนะครับ ไม่มีใครไปกราบพุทธเจ้าแล้วอยากจะไปปล้นนะคุณโยม มีแต่อยากไปสร้างคุณงามความดีให้กับโลกนี้ ให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวนะครับ ส่วนพระไม่มีโทษอยู่ที่ศาลานั้นก็คือพระภิกษุสงฆ์เรานี่แหละคุณโยม จะต้องมีสถานที่ไว้สำหรับให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ ก็อย่างที่อาตมาเนี่ยนั่งอยู่บนศาลานี่แหละครับ ก็พูดแต่คุณงามความดี เอาคำสอนที่ดีๆนั้นมาเผยแผ่ให้กับฆราวาสญาติโยมครูบาอาจารย์ของเราผู้ที่ต้องการศึกษานั้นได้เอาไปประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็คือพระไม่มีโทษอยู่ที่ศาลา ส่วนพระสืบทอดอายุพุทธศาสนาอยู่ที่กุฏินั้น ก่อนที่จะเป็นศาสนทายาทที่ดีได้ ก่อนที่จะมีความรู้ความสามารถไปเทศน์ไปสอนได้นั้น จะต้องมีสถานที่ฝึก สถานที่ฝึกคือที่ไหน ก็คือวัดวาอาราม ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นก็ได้รับผืนแผ่นดินสร้างเป็นวัดแห่งแรก คือพระเวฬุวันมหาวิหารที่เมืองราชคฤห์นี้ เพื่อสร้างกุฏิวิหารลานเจดีย์เป็นที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์สามเณร ศาสนทายาทเป็นสถานที่ฝึกคุณโยม ถ้าเราไม่ฝึกนะ เรามัวแต่ว่าจะเอาพระภิกษุสงฆ์เนี่ย สามเณรเนี่ยที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา บวชเข้ามาแล้วเป็นพระ มีความรู้ความสามารถเลย เป็นไปไม่ได้คุณโยม เพราะตามข่าวที่เราได้ยินได้เห็นไหม คนที่มาบวชบางคนเนี่ย โอ้ยเนาะ อกหัก หลักลอย คอยงาน สังขารโทรม หนีเข้ามาบวชครับ มันไม่มีคุณภาพที่จะเผยแผ่พุทธศาสนา ที่จะรักษาพุทธศาสนาได้ เพราะนั้นจะต้องมีกุฏิวิหารให้เป็นที่อยู่คุณโยม ข้อสุดท้ายนะ ส่วนพระอวดอุตริไม่มีที่อยู่ครับ <laughs> ประตูวัดนะ เปิดกว้างตลอด 24 ชั่วโมงครับ โอ้ มันอยู่แล้วมันร้อน มันรน มันไม่น่าอยู่ มันทำไมประตูคุกเนี่ยเขาปิดไว้ตั้งเจ็ดชั้นแปดชั้น มีเซฟตี้นะ ดั้นด้นเข้าไปจนได้เลยครับ จากที่ตัวเองนั้นห่มผ้ากาสาวพัสตร์อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ทำอีท่าใดให้ตัวเองเนี่ยติดคุกติดตาราง อันนี้แหละก็คือหลักของโบราณท่านกล่าวไว้ว่านะ พระดีอยู่ที่โบสถ์ พระไม่มีโทษอยู่ที่ศาลา ส่วนพระสืบทอดอายุพุทธศาสนาอยู่ที่กุฏิ พระอวดอุตริไม่มีที่อยู่นะ นี่คือความหมายว่าทำไมพระมหาบุญสนอง สิริธโรถึงมาสร้างวัดที่นี่ ต้องการที่จะฟื้นฟูพุทธศาสนา ต้องการที่จะเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มาเผยแผ่ ณ แดนพุทธภูมิตามกำลังความสามารถของแต่ละรูปแต่ละท่าน ที่เราอยู่ด้วยกันอยู่ที่นี่ครับ ที่นี่มีพระภิกษุสงฆ์อยู่สี่รูป เฉพาะพระไทยนะ พระอินเดียหนึ่งรูป เป็นห้ารูป แล้วก็สามเณรสาม ญาติธรรมที่เป็นจิตอาสานะสองท่านนะ มาทำหน้าที่อยู่ที่นี่ การทำหน้าที่นั้นก็